ครับอยู่ในตำบลพวาผมจะเรียกเป็นอำเภออยู่เรื่อยเลย ไม่รู้ว่าแก่งหางแมวมันใหญ่หรือว่าอะไรยังไงนะเพราะพวากว้างมากนะครับก็คือพี่พานิชผู้เจริญครับ เชิญครับเชิญครับ เราคุยกันมาตั้งนานนะพี่ครับ คนที่สี่ครับเป็นอาสาสมัครรุ่นแรกเขาเรียกว่าเป็นรุ่นแบบเก่าเก็บเลยนะครับก็คือพี่อรุณนคโลที่หลายๆคนเขาก็คิดถึงนะครับว่าพี่อรุณนคโลหรือว่ารุ่นแรกๆเนี่ยหายไปไหนนะครับเชิญพี่อรุณครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ พี่อรุณมายังครับ เอาเชิญครับโอเคพี่อรุณมาแล้ว นะครับ แต่วงนะครับจะไม่ใช่เป็นเรื่องของแค่คนที่อยู่หน้าเวทีเท่านั้นนะครับแต่ว่าจะเป็นคนของเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของทุกคนที่เป็นคนแก่งหางแมวด้วยจะบอกว่าเป็นคนจันทบุรีดีกว่าเพราะตอนนี้ช้างมันกลายเป็นสมบัติร่วมไปแล้วนะครับแต่เดิมเนี่ยมันออกมาจากป่าอยู่แถวแก่งหางแมวเนาะที่บ่อชะอมแรกๆนะครับจนตอนนี้มันกลายไปเป็น ถึงหาดเจ้าหลาวนี่มันอำเภอไหนฮะ ท่าใหม่ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเริ่ม อ๋อมาแล้วไม่แสดงว่าไมค์ตัวนี้ด้วย ลองแต่ละคนลอง test ไมค์ก่อนครับว่าไมค์ของตัวเองติดไหมครับ โอเค
Test
ทางพี่ทองหล่อครับ
ฮัลโหล
ได้นะครับ
ได้ครับ
พี่เซอี้ครับ
ฮัลโหล
หัวหน้าได้ไหม แต่ผมพี่ยังไม่ test เลยเดี๋ยวผมลงข่าว
แล้ว
test แล้วโอเคได้ครับ ครับโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นในเรื่องของการถอดบทเรียนเรื่องของปัญหาช้างป่ากันผมจะไม่ใช้คำถามอะไรเยอะแยะมากมายนะอาจจะเป็นสัก1 ถึง 2คำถามแต่คนที่จะต้องตอบเนี่ยก็คือ ครับผม
ขอเปิดเสียงให้คิมหน่อยนะคะค่ะสวัสดีนะคะพี่ๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเสวนาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์ Facebook ไปด้วยค่ะคิมนะคะชื่อคิมค่ะจากสำนักเครือข่ายนะคะจากไทย PBS นะคะเดี๋ยวจะขอแนะนำช่องทางกันสักเล็กน้อยก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะขอตั้งต้นไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวจะยิงสัญญาณนะคะจะได้บอกสัญญาณสำหรับพี่ๆเนาะเมื่อกี้ได้แนะนำวิทยากรในวงไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไลฟ์ Facebook Live นะคะผ่านทางเพจนักข่าวพลเมืองนะคะใครที่อยู่ตรงนี้นะคะสามารถที่จะแชร์เพจนักข่าวพลเมืองไปได้นะคะสำหรับให้เพื่อนๆพี่ๆแม่ๆพ่อๆที่อยู่ทางบ้านค่ะได้ติดตามนะคะสำหรับ Facebook Live นะคะของเราในวันนี้ที่จะมา